ตอนนี้อยู่จุดพักรถนะครับ จะมีทุกสองชั่วโมงนะครับ ไต้หวันนี้คล้ายๆญี่ปุ่นนะครับเขาเรียกว่า Little Japan เพราะว่า ญี่ปุ่นเคยมาปกครองไต้หวันช่วง ห้าสิบ ปี
ชันแล้วเพราะว่าน้ำที่มันไหลลงมา มันเอาเศษดินมาเอาก้อนกรวดลงมาด้วย หลักฐานปกตินะปีหนึ่งจะลงไปเล่นกิจกรรมบนน้ำได้แค่ปีละครั้ง ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วมีการจัดงานไปแล้วนะคะ รับสมัครนักกีฬาจากทั่วโลกเป็นหมื่นหมื่นคนเพื่อมาว่ายน้ำข้ามทะเลสาบค่ะนะแล้วก็ปั่นจักรยานรอบทะเลสาบประมาณ ห้า กิโลนะปีละหนึ่งครั้งอาทิตย์ที่แล้วผ่านไปแล้วโชคดีมากที่เรามาอาทิตย์นี้ถ้าเรามาอาทิตย์ที่แล้วรู้ดีชิบเป่งเลยเข้าไม่ได้เลยนะคะ ยังไงคะ วันนี้ถือว่าฟ้าเปิดไม่หมดนะ เพราะว่าเราไม่เห็นภูเขายอดธงค่ะ หมอกลงมาปิดสวยไหมคะ นะ มันเป็นเขื่อนค่ะนะคะตอนนี้นะพอเป็นเขื่อนปุ๊บน้ำมันสูงขึ้นมันก็เป็นผืนเดียวกัน นะเดี๋ยวจะพาสาวๆไปเกาะลาลู ตรงกลางจะมีเกาะลาลูเห็นมองมองเห็น ตรงกลางของทะเลสาบมีเกาะเล็กๆอยู่เกาะหนึ่งไหมคะ อ่านั่นก็เรียกว่าเกาะลาลู เป็นสุสานของ นะบรรพบุรุษชนเผ่าเศร้า จากนี้เป็นต้นไปนะเมื่อสักครู่นี้ตั้งแต่ลงทางด่วนมาร้านอาหารร้านค้ากัปตันเรือ ทั้งหมดที่เราเจอจากนี้เป็นต้นไปเป็นชนเผ่าเศร้า นะคะหนึ่งในสิบหกเผ่าของชนเผ่าไต้หวัน ชนเผ่าเศร้าได้รับอภิสิทธิ์มากมายเพราะว่ามาดามโต้งตอนที่ลงพื้นที่อาการหอบหืดของนางกำเริบได้บรรพบุรุษชนเผ่าเศร้าไปช่วยไว้เขาเชื่อว่าเป็นเนี่ยเจ้าของร้านขายไข่ต้มชาเนี่ยแหละ ถึงได้มีสิทธิ์เขาบอกคนอื่นว่าขายไข่ต้มชาเจ้าเดียวได้ได้รับสัมปทาน ซึ่งออกจากปากของท่านพลเจเกเชคแม้แต่ลูกหลานนะคะทุกวันนี้นะไม่มีใครกล้าบอกว่าแกออกจากพื้นที่เลยนะ ท่านพลเจเกเชคก็ไม่อยู่แล้ว เจ้าของที่อากงอาม่าก็ไม่อยู่แล้วแต่ลูกหลานยังขายไข่ต้มชาอยู่ค่ะ แต่ว่าเสียภาษีให้กับรัฐบาลไต้หวัน อ่าทุกท่านคะเดี๋ยวรถจะจอดหน้าห้องน้ำนะเดี๋ยวดูภาพต่อบนรถนะคะหมวกโล่แป้งต้องเอาลงไป นะคะใครอยากเข้าห้องน้ำอีกรอบหนึ่งเข้าได้ตรงนี้ เพราะว่าห้องน้ำ ในเรือไม่มีสองบนศาลเจ้า ห้องน้ำพอกับศาลเจ้าอายุมากกว่าร้อยปีค่ะ นะ大哥，你在你在厕所门口哈。
กำลังจะไป Sun Moon Lake ท่าเรือไป Sun Moon Lake
你好，好吃的虾皮可以吃吃，谢谢，好吃的，欢迎吃。虾皮鹅肝可以试试看看。你好，try
ถ่ายรูปให้หนูหน่อย
มาด้านนี้เลยครับของเคดี
พวกเราเดี๋ยวเราถ่ายรูปตรงนี้เรารอเขาไปกลับมาก่อนแล้วเดี๋ยวเขาไปนะคะ
ถ้าเรือหมายเลขสามครับไป
แล้ววันชาติจีนไม่รู้มีผล
วันชาติจีนวันที่หนึ่ง
คนที่ที่คนที่
มีผลครับแต่ว่าเราไม่ได้ไป
เออ
มาด้านนี้ครับ
มือกล้องมือกล้อง
ถ่ายวิดีโอ อาม่านะครับอายุแปดสิบ
แปดสิบหก
แปดสิบหก มาการลูกชายอาเจก
เขาจะถ่ายอาม่า
วัยรุ่นที่สุด
กำลังจะขึ้นเรือนะครับไปซันมูนเลค
ใช่เลยค่ะ
นี่ไกด์ของเราเจนนี่เป็นไกด์เจนนี่
เชิญค่ะ
มาตรงนี้ลงลง
ไม่นั่งที่กัปตันนะคะนั่งที่หมดค่ะ อาม่า เสาล่อฟ้าสีทองมองขึ้นเห็นไหมคะนั่นคือโรงแรมที่แพงที่สุดในย่านนี้หกดาวค่ะเรียกว่าแฮปปี้โหลเป็นบ้านพักตากอากาศแท่นบนจิกไกเช็คด้วยเสาล่อฟ้านี้นะคะยอดบนสูงสุดนะคะใช้ทองคำแท้ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ ทองคำแท้จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมทำขึ้นมาทองคำไต้หวัน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะบริสุทธิ์ของไทยมองไปด้านหลังค่ะมองไปด้านหลังเห็นราคาสีส้มโผล่มากลางภูเขาไหมคะนั่นคือวัดโพธิ์ค่ะเป็นวัดที่เราจะไปขอโชคลาภเงินทองหน้าที่การงานนะคะกลับมาแล้วนั่งรถขึ้นไปสิบนาทีนะนั่นคือหัวใจของมังกรตัวนี้ค่ะทุกท่านคะมองไปขวามือฝั่งนี้ค่ะ เห็นเจดีย์เก้าชั้นไหมคะ อ่ะลูกเดินได้ค่ะ นะคะถามว่าอะไรเยอะที่สุดในทะเลสาบเคยเป็นนะคะแร่ธาตุค่ะหลังโควิดนะคะต้องไม่รู้กับคนอื่นแล้วเขาจะเยอะที่สุดค่ะ ตกลงไปเอาขึ้นไม่ได้นะ เวลาเซลฟี่ระวังนะทำใจอย่างเดียว คนไทยไปเขียนรีวิวบอกว่าเขาสวนกวาง ก็เลยเข้าใจว่าเป็นเกาะลาลูเกาะนี้ เดี๋ยวจะเห็นรูปปั้นอยู่รูปปั้นหนึ่งหน้าตาเหมือนกวางนะเป็นเทพเจ้าที่นำบรรพบุรุษสามคนมาเจอคุณที่ตรงนี้ เมื่อก่อนพวกอบอริจินเขาจะอยู่รวมกันใช่ไหมคะอยู่บนภูเขา พอนายพรานออกมาบอก เล็กแค่ เจ้ามีท่าเรือเป็นรูปปั้น
มาบังบังอ่า
มันบังบัง
ท่าเรือ
บังเรือบัง
เขา
ว่าตอนนี้คนจีนเข้ามา
บังเขาก็จะเข้าเทียบท่า
เป็นตำนานคือตีกันนะคะแยกกันถ่ายรูปว่าคนจีนเขาไม่เข้าตีกัน
แต่เราคนน่าจะมาแล้วเนี่ย
ก็ร้องเรียนตรงนี้เขา บอกว่า
อ่าเดี๋ยวเราเดินตามไปให้เร็วเขาถ่ายรูป
กำลังจะไปวัด พระถังซัมจั๋งนะครับไซอิ๋ว กำลังจะไปวัดพระสังถังพระถังซัมจั๋งนะครับวัดไซอิ๋ว วัดพระถังซัมจั๋งนะครับที่ซันเลค เป็นศาลเจ้า อ๋อ
สอง สองสาม
นะคะหนึ่งสองสามสี่นะที่เป็นเสาท่าเรือนี่คือเป็นตัววัดระดับน้ำทะเลสาบคุณรู้ไหมคะบันไดที่คุณเดินมาเรียบแบบเนี้ยช่วงหน้าหนาวบันไดที่คุณเดิน ที่ สิบเอ็ดนาฬิกานะคะก็คือเห็นเจ้าแม่กวนอิมนะจุดนั้นเป็นหัวมังกรนะคะนะจุดที่ท่านยืนอยู่เป็นหัวมังกรนะคะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานศรัทธาอยู่ที่คุณนะคะขอเทวดาฟ้าดินเปิดประตูสวรรค์ให้เรา แต่ว่าก่อนที่จะขอต้องบอกว่าคุณเป็นใครก่อนนะนะ ขอเทวดาฟ้าดินเปิดประตูสวรรค์ให้เราทำอะไรก็ราบรื่นขออะไรก็สมความปรารถนา นะคะเสร็จแล้วถึงจะเข้าไปขอในวัดด้านใน นะศาลเจ้าจีนทุกศาลเจ้าไม่ว่าอยู่ประเทศไหนก็ตามหรือว่าวัดที่องอีที่เยาวราชคุณเข้าไปคุณเข้าประตูขวาค่ะเขาเรียกว่าประตูมังกรรับทรัพย์รับโชครับแต่สิ่งดีๆออกประตูซ้ายประตูเสือของไม่ดีทิ้งเอาไว้ไม่เอาติดตัวออกมา ศาลเจ้าบางศาลเจ้านะศาลเจ้าใหญ่จะมีประตูขวาสองประตูเข้าได้หมดศาลเจ้าเล็กก็มีประตูเดียวนะคะประตูตรงกลางเปิดหรือว่าปิดก็ห้ามเข้านั่นคือเป็นประตูของเทพเจ้า นะคะเข้าไปปุ๊บเนี่ยปังให้สุดนะเกี่ยวกับเงินทองนะให้ก้าวเท้าซ้ายเวลาใส่ชี้ชี้อะไรชี้ซ้ายชี้ให้ได้เงินได้ทองนะคะ ทำอะไรก็ซ้ายซ้ายคือได้เงินนะแต่ขวาคือได้อำนาจบารมี นะคะใส่ใครใส่นิ้วชี้ขวาอำนาจบารมีใครใส่นิ้วชี้ซ้ายชี้ให้ได้เงินได้ทองเพราะฉะนั้นก้าวให้เราก้าวได้เงินได้ทองคือก้าวเท้าซ้ายไม่เหยียบเท้าเข้าประตูขวาก้าวเท้าซ้ายได้ไหมคะนะวัดนี้เป็นวัดใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยประตูข้างเขาสลักรูปมังกรไว้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวัดเล็กประตูข้างไม่สลักรูปมังกรให้จำไว้อย่างเดียวเข้าขวา ออกซ้าย นะคะเวลาออกมาประตูซ้ายเป็นประตูขวาเลยนะคะเข้าออกมาเลยค่ะลูกค้าหาประตู ซ้ายไม่เจอไม่กล้าออกค่ะกลัวทรัพย์มันไม่ อยู่กับเขา ไม่ ไม่เคยคิดว่าจะมีปัญหาในการแนะนำ คือเข้าเข้าประตูขวาค่ะแล้วก็ออกประตูหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราบอกว่าประตูซ้ายปุ๊บลูกค้าออกมาปุ๊บมันกลายเป็นประตูขวาเขาแล้วไงพี่ ก็คือออกคนละประตูอ่ะเข้าขวาแล้วก็ออกอีกประตูหนึ่ง นะที่เราบอกเข้าขวาออกซ้ายใช่ไหมพอเขาจะเข้าปุ๊บไม่กล้าทำไมคะมันเป็นประตูขวาเขาแล้วอะค่ะ ไม่เคยเจอเลยแต่ว่าเจอแล้ว นะคะมีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปถึงเราจะทำที่วิหารที่หนึ่งเทพเจ้า ที่เราจะขอคือเทพเจ้ากวนอูเทพเจ้าหน้าแดงอยู่ตรงกลางองค์เทพเจ้าอยู่ตรงกลางมีทั้งหมดห้าองค์เทพเจ้า มองตาท่านเลยค่ะมันมีบทสวดอยู่เพราะคนที่ได้มาแก้บนไว้ซื้อบทสวดมาเลยคุณอยากจะสวดสวดได้เป็นภาษาไทยไม่สวดก็ขอตรงๆไม่ต้องไปอ้อมค้อมขอเงินทองโชคลาภหน้าที่การงานบางคนบอกว่าขอล้านหนึ่งขอสิบล้านทุกท่านอย่าไปขอเจาะจง
ตอนนี้อยู่ตลาดไนท์มาเก็ตเมืองไทจงประเทศไต้หวันนะครับ
แยกอ่ะ ฝั่งตรงข้ามกันเลย มีปิ้งย่าง ปิ้งย่างแบบพวกแบบเลือกไม้ไม้อ่ะแล้วเราก็ให้เขาย่าง แล้วก็มานั่งกินเบียร์เออ
นี่เดินเข้ามาในซอยนะครับ ในเมืองไทจง คนท้องถิ่นอยู่ยังไงกันนะครับ บ้านคนท้องถิ่น